ครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผมมิกนะครับ ก็วันนี้ มาเป็นไกด์คลิปไกด์เหมือนเดิม เปลี่ยนตัวหลักยังไงให้เป็นธาตุหิน เพราะว่าหลังจาก เราข้ามทวีปมา จาก ฝั่งนี้นะครับ เราก็มาทำ quest เมืองนี้เสร็จใช่ไหม แล้วก็ พอเริ่มลงไปด้านล่างเนี่ย บริเวณเมืองแถวๆเนี้ย มันต้องใช้ธาตุหินธาตุนี้ สำคัญมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมาอยู่ตรงเสาประจำธาตุแล้ว ก็คือตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งมา เปิดแมปมาเรื่อยๆ แล้วก็มาคุยกับเสาตรงนี้ หลังจากคุยเสร็จแล้ว นี่นะครับ เราก็ เลือกคำว่าประสานกับธาตุหิน ชึบ อ่า เรียบร้อย เห็นไหมครับ ตอนนี้ skill เราก็เป็นธาตุหินแล้ว skill อุกกาบาต เนี่ยเล็งครับ แล้วก็ยิง ซึ่งหินนี้เราเอาไว้ปีน ปีนได้นะครับ แล้วก็จะมันจะมีบางจุดที่เราต้องใช้เสกหินมา เสกหินมาทับ เนี่ยมาตรงเนี้ย ทับไปเลยหนึ่งที มัน cooldown นานมาก ทับไปเลยอีกหนึ่งที cooldown นานมาก cooldown นานมาก ทันไหม แล้วก็ทับไปอีกหนึ่งที เอาไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ก็ช่างเถอะ แล้วก็มันจะมีจุด บางจุด อ่า เดี๋ยวนะ ตรงไหนเอ่ย วิ่งมา มันจะมีนี่ เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าเราจะกระโดดไม่ถึง พอเรากระโดดไม่ถึง ตอนแรกผมก็สงสัยว่าเออ มันต้องทำไงวะ พอไปดูคลิปไกด์บางคนเขาแนะนำนะครับ ก็ให้เราใส่หินอย่างเนี้ย ใส่หินไป ผมงงการเสกมาก เสกหินแล้วหินร่วงลงไปข้างล่าง <laughs> เสกหินแล้วหินร่วงลงไปข้างล่าง เยี่ยมไปเลย นี่ เราก็เก็บ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้อง อ่า เลเวล เลเวลอันนี้ครับ เลเวลเนี่ย นักผจญภัยเนี่ย ต้องเป็นระดับสองก่อนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ถ้าเกิดใครรู้ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปผมหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆ แล้วเจอกันครับ คลิปหน้า บาย